สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักล้อยางนะฮะของยี่ห้อ CATERPILLAR มาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น เก้าสองสี่ จี แซด นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับผมฮะ เก้าสองสี่ จี นะก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะฮะของตัว CATERPILLAR เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวรหัสที่เป็นตัว G แบบนี้เนี่ยลูกค้าครับรูปทรง body นะฮะของเขาเนี่ยภายนงภายในของเขาเนี่ยจะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดแล้วนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยยังคงดูแลรักษาง่ายอยู่นั่นเองนะครับอ่าในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยยังเป็นเครื่อง direct ธรรมดานะครับอ่าดูแลง่ายอยู่นะแต่ว่ารูปทรง body นะฮะความไวในการทำงานนะฮะสภาพหน้าตาด้านบนเนี่ยจะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับนี่นะฮะรูปทรงใหม่หล่อสวยนะครับบุ้งกี่เนี่ยก็จะเป็นบุ้งกี่ที่มาพร้อมกับบุ้งกี่ขนาดสองคิวนั่นเองนะครับตามสายรถตักขนาดเก้าสองสี่ของแคทนะครับนี่นะฮะบุ้งกี่ก็เนื้อเต็มนะไม่ได้มีรอยทะลุไม่มีรอยฉีกขาดของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับแล้วก็เนื้อแขนเนี่ยก็มาเป็นเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะครับนี่หล่อมากนะฮะยางนะฮะก็จะเป็นยางเบอร์ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับตามสายรถตักสองคิวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของตัวนี้นะฮะเกียร์เนี่ยก็ยังคงเป็นเกียร์ torque อยู่นั่นเองนะครับลูกค้าครับอ่ารูปทรง body โฉมใหม่นะแต่ว่าเกียร์ก็เป็นเกียร์ torque ด้วยนะฮะยังดูแลง่ายอยู่นะครับตัวนี้นะไม่ใช่เกียร์ปั๊มนะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะครับ นี่เกียร์ torque นะครับลูกเดียวกลมๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ใหญ่ๆเบ้งๆเลยนะครับสภาพเกียร์ก็สวยๆแห้งๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยแห้งกริบเลยนะฮะสายเสริงไม่มีแตกไม่มีรั่วนะครับนี่หล่อมากนะฮะ Cat เก้าสองสี่ จี แซด นะฮะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR นะฮะสามศูนย์ห้าหกนั่นเองนะครับรหัสตัวนี้นะอ่ะดูใกล้ๆกันนะครับ นะครับนี่รหัสสามศูนย์ห้าหกนะตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง standard ของเจ้าตัว เก้าสองสี่ จี แซด คันนี้เลยนะครับนี่หล่อๆนะพัดลมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นระบบใหม่แล้วนะฮะตัวนี้จะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่แล้วนั่นเองนะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะฮะยิ่งเครื่องร้อนก็จะยิ่งหมุนแรงนะแต่ถ้าเกิดเครื่องไม่ค่อยร้อนเนี่ยก็จะค่อยๆหมุนเบาๆ slow slow นั่นเองนะครับนี่เป็น auto แยกไปเลยไม่ต้องมีสายพานแล้วนะครับอ่าเปิดดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างอันนี้เป็นในฝั่งของเทอร์โบของเขานะครับนี่แห้งๆนะครับ ยิบนะครับบอกเลยนะฮะเครื่องเนี่ยแห้งสวยดีมากๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขานะก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ยางนะฮะดอกเดือกนี้เต็มๆเลยนะครับยางถือว่าอยู่ในสภาพสวยเลยนะแขนนี่ก็รอยร้าวรอยดำไม่มีนะอีกฝั่งหนึ่งนะครับสวยมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มและก็แรงเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะฮะไป นี่นะครับตัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะของเจ้าตัว CATERPILLAR เก้าสองสี่ จี คันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูนะฮะสภาพด้านในของเขาไปพร้อมๆกันนะครับนี่นะฮะสภาพภายในพอนั่งแล้วปั๊บเนี่ย feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ control ของเจ้าตัวนี้จะเป็น control คู่แบบนี้นะขึ้นลงหนึ่งตัวนะครับแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวแบบนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวลอง test ปั๊มให้ดูนะครับนี่กดแรงให้ดูนะครับอ่าปั๊มเปิมนี่แรงดีนะลูกค้าครับกดตัวลอยได้นิ่มๆชิวๆเลยนะครับไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็จังหวะการยกแขนของเขานะฮะก็ทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับนี่นิ่มๆนะฮะตัวนี้นะครับ อ่าแรงปั๊มนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะตัวนี้นะครับแรงดีมากๆ control ก็ยังทำงานได้นิ่มดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยขึ้นลงนะฮะคว่ำหงายได้นิ่มๆเลยไม่ต้องออกแรงเยอะนะฮะใช้นิ้วผลักเบาๆก็ได้แล้วนะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างตัวนี้ก็ตามสไตล์เกียร์ torque นะฮะจะมีทั้งหมดสี่เกียร์ตามนี้เลยเดินหน้าสี่ถอยหลังสี่ตามนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันนะฮะเบรกมืออยู่ด้านซ้ายนะฮะปลดรอไว้เรียบร้อยนะครับนี่เดินหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่นะฮะ อ่าเดินหน้าครบนะฮะเบรกอยู่ดีปกตินะครับถอยหลังกันบ้างนะครับนี่หนึ่งนะฮะสอง สาม สี่นะครับอ่าในส่วนของเกียร์ของเขานะครับก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะตัวนี้นะครับแต่ว่ายังไม่หนำใจเรานะเดี๋ยวเราลากเกียร์สี่ให้ดูด้วยนะครับนี่นะฮะ อ่าเหยียบไปรอรอบแป๊บเดียวนะฮะไม่ต้องรอรอบนานเลยนะครับนี่นะฮะเบรกดีนะครับนี่ถอยหลังให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะฮะนุ่มๆนิ่มๆนะครับตัวนี้นะครับนี่เบรกดีมากนะฮะเหยียบทีนี้อยู่จึกเลยนะครับอ่านี่เกียร์แรงนะฮะทำงานไวเหยียบแป๊บเดียวมาเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะปั๊มแรงเกียร์แรงเกียร์ครบนะฮะตัวนี้นะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองกับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว เก้าสองสี่ จี คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวตัก CATERPILLAR เก้าสองสี่ จี คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอตอนขับรถลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแพงสวยทั้งคันเลยนะฮะแล้วก็พวกแรงปั๊มนะฮะเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าไม่แพงด้วยนะฮะอยู่แค่ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ที่นี้นะครับผมกับตัว CATERPILLAR นะฮะ เก้าสองสี่ จี แซด คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ